สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้นจะพามาฝึกกับการเล่นเกมไหวพริบนะครับเกมนี้มีชื่อว่าสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสหกรูปนะครับโดยการนะครับย้ายไม้ออกไปจำนวนสี่ไม้นะครับเรามาดูนะครับว่าตอนนี้เรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่กี่รูปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วรวมอันใหญ่นะครับเป็นสิบนะครับเราจะต้องทำให้เหลือหกนะครับโดยการเอาไม้ออกสี่นะครับพี่อั้นอยากให้ทุกคนนะครับกด pause หยุดไว้ตรงนี้นะครับให้เวลาคิดสักหนึ่งนาทีนะครับแล้วค่อยกลับมาดูนะครับว่า จะถูกต้องหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคนที่เขาไม่รู้เฉลยนะครับเขาก็จะพยายามเล่นแนวกลางครับนี่โดยการเอาไอ้พวกนี้ออกไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับก็คือว่ามันจะได้อะไรเกิดขึ้นครับจากการย้ายตรงกลางไปสี่อันเนี่ยนะครับมันจะได้สามเหลี่ยมวิ่งหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าพี่อันนี่ไงได้หกรูปแล้วแต่คุณอย่าลืมนะครับคุณจะมีอันใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับให้กลายเป็นเจ็ดดังนั้นนะครับวิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ ง่ายๆครับถ้าเกิดคุณสังเกตนิดนึงนะเราก็จะเอาออกกันอย่างง่ายๆครับนั่นก็คือนะครับเราจะเล่นแนวตรงกลางนะครับก็คือเอาไอ้ตรงกลางสี่อันนี้ออกให้หมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับพอเอาตรงกลางออกแล้วจะเหลือได้สี่เหลี่ยมกี่รูปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับโอเคครับอันนี้คือเฉลยของเกมเกมนี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ